เกิดเรื่องแล้วครับ เกิดเรื่องนะครับ โอ้โห งานนี้ครับทุกท่านครับ สนุกแน่นอนครับ พี่น้องบางโอนครับ งานนี้สนุกแน่นอน เอฟ ซี ครับ ล่าสุดนะครับ แป้งออกมานั่งเล่านิทาน เอฟ ซี ครับ โอ้โหนะครับ สนุกสุดมันครับ กับนิทานสิ่งที่แป้งเล่า เอฟ ซี ครับ แป้งออกมาประกาศแล้วนะครับนะ แป้งออกมาประกาศแล้วนะครับ ว่าในนิทานสิ่งที่แป้งเล่านะครับนะ เราพูดกันตรงๆเลยดีกว่านะในนิทานเรื่องนี้ครับ แป้งนะครับ จะฟ้องกลับแน่นอนครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังครับ ใครอยู่กับอีป้าบานนะครับ ซวยทุกราย เอฟ ซี ครับงานนี้ครับ แป้งนะครับได้ออกมานั่งเล่านิทานนะครับ ถึงนายนรอนะครับ ผู้ที่มีชื่ออยู่ในคำร้องของอีป้าบานฝรั่งเศส เอฟ ซี ครับ ซึ่งมีชื่อเต็มๆครับ มีชื่อนายนรอรอพอนะครับ ซึ่งเป็นชื่อของในตัวละครเรื่องนี้ ในตัวละครที่อีบานบอกว่าเป็นผู้เข้าไปครอบครองบุกรุกป่าสงวน เข้าไปแผ้วถางนะครับ และที่สำคัญที่ครับนะ แป้งนะครับ บอกว่าการที่ป้าบานร้องเรียนในครั้งนี้ มันเป็นการร้องเรียนกลั่นแกล้ง แป้งลั่นว่าผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว แล้วแป้งก็ออกมานั่งหัวเราะเยาะเย้ยอีบาน หอยบานโซฟาดำ งานนี้ครับ แป้งบอกว่านายนรอ ก็คือนายณลิน ตัวละครในนิทานเรื่องนี้ รอผลการตรวจสอบ คาดว่าน่าจะฟ้องกลับแน่นอน แต่มันเอ๊ะตรงนี้ครับ ไอตัวตัวนี้ครับ ไอแอดมินในนิทานเรื่องนี้ชื่อโค้ก ไอโค้ก โค้กที่เราดื่มๆกันเนี่ยครับนะ ไอโค้กตัวนี้นะครับนะ โดนไปด้วยครับ งานเข้านะครับ ของแท้ครับ งานนี้เครื่องดื่มที่ชื่อโค้กนะครับ เครื่องดื่มยี่ห้อโค้กนะครับ โค้กตัวนี้ครับนะ ในตัวละครตัวนี้โค้กนี่ครับ งานเข้าด้วย อาจถูกฟ้องด้วยครับ สนุกหน้าโซเชียล เดียวดายหน้าบัลลังก์ หน้าช่องเป็นอวตาร แต่หลังบ้านมีชื่อจริง ซึ่งประวัติของไอ้โค้กในนิทานเรื่องนี้ ไม่ธรรมดาครับ เป็นมิตรด้วยนะครับ มีคดีความมากมายครับ นะครับ แล้วนะครับน้าแป้งนะครับ ได้ออกมาประกาศลั่นแล้วนะครับว่า รอให้เรื่องนี้มันจบก่อนผลการตรวจสอบจบก่อนก็จะมีซองขาวนะครับไปถึงบ้านในสองตัวนี้นะครับนะ โอ้โหงานนี้ครับยานพาโคกซวยไปด้วยครับงานนี้ บรรลัยแล้วครับ โคก เอาไงต่อทีนี้ มึงมาเสือกอะไรเรื่องเขาเนี่ยในนิทานเรื่องนี้มึงมาเสือกอะไรเขาเนี่ย มึงมาเสือกอะไรเขาเนี่ยมึงถึงไปร้องเรียนเขาด้วยเนี่ยไอ้โคก นะไอ้โคกน้ำ ฮะไอ้โคชื่อไอ้โคดีว่ะ นามสมมติที่ชื่อไอ้โคนะ เอฟ ซี ครับเป็นเพียงแค่นามสมมตินะชื่อไอ้โค มึงไปเสือกอะไรเขาเนี่ยไอ้โค แหมอยู่ในช่องของไอ้ปากกัดเนี่ยโหเก่งน่าดูสุดท้ายเป็นไง โค โคก็ไม่รอดนะ เขาประกาศแล้วเนี่ย เออแล้วแป้งเขาประกาศแล้วนะว่านายนรินทร์เนี่ยคนนี้ในนิทานเรื่องนี้ เขาไม่เอาไว้นะ เขาฟ้องแล้วเนี่ย เขาหาไปร้องเรียนกลั่นแกล้งเขาเนี่ย ถ้ามีการตรวจสอบว่านายนรินทร์เนี่ยที่ที่ชื่อที่พวกคุณแอบอ้างกันไปเนี่ย เขาไม่ผิดเนี่ยพวกคุณต้องถูกแจ้งความด้วยนะเนี่ย พวกคุณซวยนะไปร้องเรียนกลั่นแกล้งเขาเนี่ย ทำให้คนอื่นเสียหายเนี่ย หนักนะโค โคหนักนะโค โคอย่าไปสนุกตามอีบานนะโคนะ อีบานพาพังมาหลายรายแล้วนะ ขนาดอีช้างน้ำยังถอยนะ โค มึงมีคดีฟาร์มมากูจะดูที่ว่ามีหมาตัวไหนช่วยมึงบ้าง กูจะดูว่าจะมีหมาตัวไหนช่วยมึงบ้าง กูจะรอดูวันที่มึงชิบหาย เก่งนะครับ เก่งครับเป็นไงครับ ว่าเมียขาหมูไปหนีไปหาผัวฝรั่ง นี่แหละสะใจกูละมึง นะไอ้ที่กูจะฟ้องมันไม่มันไม่เข้านะ นะ ที่ฟ้องมึงนี่มันไม่เข้านะ นะครับมึงใจเย็นโค รอให้ผลการตรวจครั้งนี้ ออกมาว่าเป็นผลบวกต่อเป็นผลดีต่อแป้ง งานนี้ใครรับผิดชอบครับ งานนี้ใครรับผิดชอบครับ มันต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ นะครับงานนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบ ใครรับผิดชอบล่ะ หืม อีบานไงกับไอโคไง อ้าวพลังเละครับพลังเละทั้งหลาย พลังเละ เตรียมตังมาช่วยโคด้วยนะ เตรียมเงินช่วยโคกันด้วย นะ เออเอาไงต่อไปครับทีนี้ เอาไงต่อไปครับ เขาประกาศแล้วนี่ครับนะ นะเขาประกาศแล้วเนี่ยแล้วเขาประกาศด้วยว่าเขาไม่ผิดเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยไอ้ที่แปลงนี้เป็นของใครอะไรยังไงเนี่ย หลักฐานก็ไม่ชัดเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับเนี่ยเอายังไงเนี่ย ฮะ อืมบรรลัยนะพวกมึง ไปกลั่นแกล้งตัวอื่นก่อนเนี่ย หลักฐานพยานเขาอ่อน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  หลักฐานพยานอ่อนครับทุกคน ไม่มีอะไรชัดได้เลยครับหลักฐานพยาน นะครับ เอาไงทีนี้ ตอบกลับหน่อยสิ ไปกลั่นแกล้งเขาเนี่ย ฮะ บาน คนอย่างอีบานไม่ต้องอีคนอย่างอีบานมันถูกฟ้องกี่คดีเนี่ยมันไม่สนใจหรอกแต่คนที่สนใจคือไอโคนี่แหละ ไอโคนี่เข้าไปช่องอีดำเข้าไปช่องไอปลาหมอคางดำ นะ อันนี้คือเป็นหน้าช่องคืออวตารแต่หลังบ้านมีชื่อ นะซึ่งผมก็เห็นชื่อมันแล้วครับแล้วก็ประวัติมันเห็นหมดแล้ว ไม่ธรรมดานะโค โคไม่ธรรมดานะประวัติโคธรรมดานะ โคมีคดีความอะไรอยู่อ่ะ ฮะโค โคมีคดีความอะไรอยู่คะ โคขา โคกระบือ มึงนี่มันบือจริงๆเมื่อไหร่มึงจะเลิกกินหญ้าไอ้โคกระบือ ฮะ อ่ะเอาเป็นว่าครับเรื่องนี้สนุกแล้วครับ เรื่องนี้สนุกแล้วครับเมื่อน้าแป้งออกมาเล่านิทานเรื่องนี้ครับโอ้โห ขนลุกครับ โอ้ หัวจะปวด หัวจะปวด